มากินชาเขียวร้านคาเฟ่ค่ะร้านมีเกสมายคาเฟ่นะคะ หน้าร้านสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ มีดอกซากุระด้วย พาเดินชมร้านก่อนนะคะ สวัสดีทางเดินเข้าร้านค่ะ ร้าน ร้านออกแนวแนวแนวญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นแม่นบ่คะ
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวฟัน
แนวญี่ปุ่นบ่น้อ เอ้า ข้างหลังคือบ่มีแล้ว
โอ้เป็นผมอีกเจ้าหวย
จ้ะ
หนูอยากเล่นชิงช้า
ในชิงช้า
ไหนแพะ ไปดูแพะหรือยัง เพิ่นสิเพิ่นสิปลูกดอกไม้ใหม่
ดูแล้ว
พ่วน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 ข้างหลัง
<laughs>
นี่น่ะ
อ้า แพะน้อย
วัดไงเด้อครับ
กำลังปลูกดอกไม้ใหม่จ้ากำลังจะเสร็จนี้
พันพันหน่อย
อุ้ยไอ้เจือสิมีบ่อปลา สงสัยสิเป็นบ่อปลา
แต่ตั้งแต่ได้ขายพ่อกับบอก
แต่ขายครับพ่อพ่อกันพ่อที่เหลือขายจะโดนอะไรบ้านเอาไข่มันมาพ่อออกมาอย่างนั้นจะกี่นี่
อยู่อยู่หันก็เลี้ยงคือกัน
นี่สิปล่อยปลาคาร์ฟบ่ค่ะ
แม่นครับ
จิ๋วละ
มือ มันเสื่องแล้ว มันเสื่องแล้วจักมือมันถึงจะไข่
ครับมันเสื่องแล้วครับครับ อันนี้เนี่ยเขาเอาดินใส่เลย
มันเสื่องอยู่ตอนนี้
แม่นครับ
ข้างหลังกำลังจะปลูกดอกไม
เออใส่ปั๊มที่ไข่มันเทดอกบัน
้ เป็นร้านออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ
บานนี้ทำมันไข่ยักว่าไข่แล้วบานเขา
ญี่ปุ่นนะคะสีชมพู
ควร ออก ควรออกไข่มันบานเขาเอาอีกไงมันหลาย
เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยว
กองมันยังหลาย แต่มันก็ป้องกัน
บ๊ายบาย
กองมัน